ซ่อนบ่ เบิ่ง เบิ่งคักๆ คักๆ กะเบิ่งคักๆ มาเด้อ มาเอา สะออนบ่ บักม่วง สะออนบ่จ้า เนี่ย ใครสนใจ เตรียม พูด อยากเห็น อยากเห็นนำ เห็นไหมอ่ะ อาจจะสิกันอ่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ก็เพราะเสียงนกเนาะพี่น้อง เสียงนกก็เพราะเสียงนก เก็บมาใหม่ๆ เลยนี่ เก็บมาใหม่ๆ ดีจ้า อยากเห็น อยากเห็นนำ เห็นไหมอ่ะ อาจจะสิกันอ่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ได้อยากได้มาเอา มาเอา เอาจ้ะ บักม่วงจ้า บักม่วง บักม่วง เก็บแล้วมื้อนี้ยังอีกรุ่นหนึ่งจ้ะ รุ่นหนึ่ง เป็นท่อนขึ้นมาอีกเลยนี่ เป็นท่อนขึ้นมาอีก เป็นซ้ำกันนี่แหละ เป็นทีละง่า ง่านี่ก็เพราะเสียงนกเนาะพี่น้อง เสียงนกก็เพราะเสียงนก เก็บมาใหม่ๆ เลยนี่ เก็บมาใหม่ๆ
ไอ้ลูกเล็กไม่
สะออนบ่ บักม่วง สะออนบ่จ้า เนี่ย ใครสนใจบ่ บักม่วง อันนี้บักม่วงแก้ว เป็นหลายรุ่นจ้ะ ม่วงแก้ว หลายรุ่นเนาะ มันเป็น อยากเห็น อยากเห็นนำ เห็นไหมอ่ะ อาจจะสิกันอ่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งเด้อเนี่ย รุ่นหนึ่งจ้ะ นี่รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง นี่เห็นบ่ อันนี้สามฤดู สามฤดูหน่วยสาม สุกหวานจ้ะ แต่ว่าส้มบ่แซ่บหรอก ส้ม ดิบบ่แซ่บ ว่ามันส้มบ่แซ่บ สามฤดู สามฤดูเด้อจ้า อ่ะ สองอย่าง มื้อนี้มีสามอย่างจ้ะ สามฤดู อยากเห็น อยากเห็นนำ เห็นไหมอ่ะ อาจจะสิกันอ่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งนี่ เก็บมาแล้ว เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่จ้า เห็นบ่ บักม่วงเด้อ บักม่วง บักม่วงเด้อพี่น้อง สะออนบ่ บักม่วง สะออนบ่จ้า เนี่ย ใครสนใจ ซ่อนบ่ เบิ่ง เบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ กะเบิ่งคักๆ มาเด้อ มาเอา สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อค่ะ เก็บใบมันก่อน จะไปเก็บหมากมัน เก็บหมากมันมาแล้ว เดี๋ยวสิพา โอ้ย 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 เต็มพอดีเลยพี่น้อง เต็มพอดีเลยนะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ เห็นบ่จ้า หน่วยใหญ่ อันนี้ต้องกินดิบจ้ะ กินดิบ กินดิบเด้อ อันนี้มะม่วงเบา
ไอ้ลูกเล็กไม่
สะออนบ่ บักม่วง สะออนบ่จ้า เนี่ย ใครสนใจ เป็นเบิดแล้วก็เป็นอีกงาหนึ่งจ้ะ ซ้ำนี่แล้วจ้า บักม่วงจ้า จ้า น้องแก้ว นี่รุ่นหนึ่ง เป็นจังได สะออนบ่บัดนี้ เต็มเลย เต็มบึกบึก ได้บ่สิ ถ้าเก็บใบบักม่วงจ้ะ เก็บใบบักม่วง เก็บใบมันก่อน จ้า เสียงนก ถ้าเก็บใบบักม่วงจ้ะ เก็บใบบักม่วง เก็บใบมันก่อน แต่อยากได้มาเอา มาเอา เอาจ้ะ <laughs> บักม่วงจ้า บักม่วง บักม่วง เป็นเบิดแล้วก็เป็นอีกงาหนึ่ง จ้ะ ซ้ำนี่แล้วจ้าบักม่วงจ้าจ้า อะไรอยากได้มาเอามาเอาเอาจ้ะ <laughs> บักม่วงจ้าบักม่วง บักม่วง อ๋อบักม่วง อันนี้บักม่วงแก้ว เป็นหลายรุ่นจ้ะ ม่วงแก้ว หลายรุ่นเนาะมันเป็น อยู่เนี่ย อ่อนซ่อนหลาย พี่สาวแล้วมากินจ้ะสิส่งไปพี่สาวกิน ก็เพราะเสียงนกเนาะพี่น้องเสียงนกก็เพราะเสียงนก เก็บมามีไหมได้นี่เก็บมามีไหม เก็บใบมันก่อนจะไปเก็บหมากมัน เก็บหมากมันมาแล้วเดี๋ยวสิพา เป็นยังไงสะอ่อนบ่แบบนี้ เต็มเลย เต็มบึกบึก ได้บ่สิ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ บักม่วงเด้อบักม่วง บักม่วงเด้อพี่น้อง สะอ่อนบ่บักม่วง สะอ่อนบ่จ้า เดี๋ยว ใครสนใจเบิ่งแน่ เก็บมาแล้วเห็นบ่ เนี่ย เก็บใบมันก่อนจะไปเก็บหมากมัน เก็บหมากมันมาแล้วเดี๋ยวสิพา จะไปผู้อยู่ทั้งไก่กินเด้อส่งไปผู้ทั้งไก่กิน ผู้อยู่ไก่ จ้ะ อันนี้ก็สามฤดู เป็นเบิดแล้วก็เป็นอีกงาหนึ่ง จ้ะ ซ้ำนี่แล้วจ้าบักม่วงจ้าจ้า อ่อนบ่บักม่วง สะอ่อนบ่จ้า เดี๋ยว ใครสนใจ นี่บักม่วงเบาจ้าบักม่วงเบานะจ้าเบิ่งพ่วงนี่แน่ไปตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้อง นี่ไง นี่ไงก็เพราะเสียงนกเนาะพี่น้องเสียงนกก็เพราะเสียงนก เก็บมามีไหมได้นี่เก็บมามีไหมอันนี้อีกรุ่นหนึ่งได้นี่ รุ่นหนึ่งจ้ะนี่รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนี่เห็นบ่ เก็บแล้วเหมือนนี้ยังอีกรุ่นหนึ่งจ้ะรุ่นหนึ่ง เป็นท่อนขึ้นมาอีกเลยเนี่ยเป็นท่อนขึ้นมาอีก เป็นซ้ำกันนี่แหละเป็นที่ละงา งานี่ เป็นยังไงสะอ่อนบ่แบบนี้ เต็มเลย เต็มบึกบึก ได้บ่สิ สวัสดีค่ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ บักม่วงเด้อบักม่วง บักม่วงเด้อพี่น้อง อันนี้ต้องกินดิบจ้ะ กินดิบ กินดิบเด้อ อันนี้มะม่วงเบา ไป เตรียม พูดดีจ้า เป็นเบิดแล้วก็เป็นอีกง่าหนึ่งจ้ะ ส่ำนี้แล้วจ้า บักม่วงจ้า จ้า เป็นจั่งใด สะออนบ่บัดนี้ เต็มเลย เต็มบึกบึก ได้บ่ สะออนบ่บักม่วง สะออนบ่จ้า เสีย ใครสนใจก็ปิด เป็นทีละง่า เป็นทีละง่า นี่ม่วงแก้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ เห็นบ่จ้า หน่วยใหญ่